ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอรับไฟเบิกฤกษ์
ขอรับไฟเบิกฤกษ์
ไฟอันเป็นมงคล
ไฟอันเป็นมงคล
แด่บรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปด
แด่บรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปด
เพื่อนำไฟนี้
เพื่อนำไฟนี้
เป็นไฟฤกษ์
เป็นไฟฤกษ์
ในการจุด
ในการจุด
เตา
เตา
เพื่อก่อพิธี
เพื่อก่อพิธี
หล่อพระพุทธโลกวิทูปางเปิดโลก
หล่อพระพุทธโลกวิทูปางเปิดโลก
ขอความสุข
ขอความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ความเป็นมงคล
ความเป็นมงคล
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
มาเชิญเทียนไปมา ไปเชิญไป
โอ้ไม่หยดเลยสุดยอด
ไม่หยดไม่หยด
สุดยอดมาก
ไม่หยด ใจนะครับ พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
พุทธังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
พุทธังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
ธัมมังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
ธัมมังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
สังฆังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
สังฆังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่บารมีแห่งพระพุทธ
แด่บารมีแห่งพระพุทธ
แด่บารมีแห่งพระธรรม
แด่บารมีแห่งพระธรรม
แด่บารมีแห่งพระสงฆ์
แด่บารมีแห่งพระสงฆ์
แด่เหล่าเทพเทวารักษ์
แด่เหล่าเทพเทวาอารักษ์
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และแผ่นดินไทย
และแผ่นดินไทย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มีจิตศรัทธา
ได้มีจิตศรัทธา
ในการร่วมพิธี
ในการร่วมพิธี
เททอง
เททอง
หล่อ
หล่อ
พระพุทธโลกวิทู
พระพุทธโลกวิทู
ปางเปิดโลก
ปางเปิดโลก
เพื่อบังเกิดเป็นพุทธานุสติ
เพื่อบังเกิดเป็นพุทธานุสติ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อม
ขอน้อม
จุดไฟปฐมฤกษ์
จุดไฟปฐมฤกษ์
เพื่อเป็นสัญญาณ
เพื่อเป็นสัญญาณ
อันเป็นมหามงคล
อันเป็นมหามงคล
การบังเกิด
การบังเกิด
พระพุทธโลกวิทูปางเปิดโลก
พระพุทธโลกวิทูปางเปิดโลก
เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เพื่อสร้างบุญบารมี
เพื่อสร้างบุญบารมี
ให้แก่พวกข้าพเจ้า
ให้แก่พวกข้าพเจ้า
เป็นผู้เจริญ
เป็นผู้เจริญ
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
จนสืบ
จนสืบ
เข้าสู่
เข้าสู่
พระนิพพาน
พระนิพพาน
ในอนาคตกาลนี้ด้วยเทอญ
ในอนาคตกาลนี้ด้วยเทอญ
เตโชธาตุวายโยธาตุอาโปธาตุปัทวีธาตุธาตุทั้งสี่จงบังเกิดเป็นพลังโลกธาตุเพื่อเกิดเป็นพลังมงคลแห่งไฟปฐมฤกษ์แห่งพระพุทธโลกวิทูปางเปิดโลกบัดนี้เทินทุกคนกล่าวสาธุ
สาธุ
อ่ะพ่อช่วย อ่าไปแล้วไปช่วยกันดันดันดันฟืนไป
ไม่ไม่ไม่บึ้มใส่หน้านะ
พ่อไปพ่อไป อ่ะทุกคนนะ
พ่อก้มเลยเนี่ย
ก้มไปได้ไหมพ่อไม้เท้านั่นก็ได้
พ่อไม้เท้าเขี่ยเท้ามันไม่ดัน
ดันไปสาธุ
เข้าไปเลย นะ เอาพอไหม
ทุกคนสวดพร้อมกันอรหังสัมมา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบปักธูป
ปักรอบๆ
ปัก
ไม่บึ้มแล้วค่ะ กลัวมากเลยค่ะ
ปักเลยครับช่วยเลยครับปักปักไปนะ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะ
ถือถือ
ที่มันกูขาวนี่ก็บางมันนะ
เทียนที่ผมสามารถวางตรงนี้ได้ไหมครับ วางตรงนี้ได้ไหมได้นะแล้วค่อยค่อยออกนะ ทุกคนปักนะ อ่าทุกคนปักซะแล้วเดี๋ยวเตรียมแผ่เมตตากัน ปักนะปักให้เรียบร้อยนะ ทุกคนตั้งใจนะ มาในเชิญคุณเฟอร์ที่เข้ามาเลยมามามา ขอตู้คุณเฟอร์หน่อย มีหรือไม้
สามดอกนี้
มาขอตู้คุณเฟอร์สามดอกหน่อย ใจเข้าลึก หายใจออกลึก หาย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 ใจเข้าลึก หายใจออกลึก รวมสมาธิไว้ที่กลางหน้าผาก กล่าวตามผมนะ พุทธโลกวิทูปางเปิดโลก
พุทธโลกวิทูปางเปิดโลก
พุทธานุสติ
พุทธานุสติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่เมตตานี้
ขอแผ่เมตตานี้
ให้ขึ้นสูงที่สุด
ให้ขึ้นสูงที่สุด
ยังชั้นพรหมโลก
ยังชั้นพรหมโลก
ขอบเขตพระนิพพาน
ขอบเขตพระนิพพาน
เทวดาทุกๆชั้นฟ้า
เทวดาทุกๆชั้นฟ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
แผ่เมตตานี้
ขอแผ่เมตตานี้
ให้กว้างที่สุด
ให้กว้างที่สุด
ยังเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
ยังเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่เมตตานี้
ขอแผ่เมตตานี้
ให้ลงลึก
ให้ลงลึก
ต่ำที่สุด
ต่ำที่สุด
ยังนรกอเวจี
ยังนรกอเวจี
เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
โดยมีพญายมราช
โดยมีพระยายมราช
และพระแม่ธรณี
และพระแม่ธรณี
จงเป็นพยาน
จงเป็นพยาน
ถ้าตัวข้าพเจ้า
ถ้าตัวข้าพเจ้า
เคยติดวิบากกรรมใดๆก็ตาม
เคยติดวิบากกรรมใดๆก็ตาม
จงบังเกิดเป็นเจ้ากรรม
จงบังเกิดเป็นเจ้ากรรม
เป็นนายเวร
เป็นนายเวร
ขอวิบากกรรมนั้น
ขอให้วิบากกรรมนั้น
ลดทอนด้วย
ลดทอนด้วย
จิตที่เป็นกุศล
สิ่งที่เป็นกุศล
ที่เป็นพุทธานุสติ
ที่เป็นพุทธานุสติ
เป็นดังเรือ
เป็นดังเรือ
เสบียงบุญ
เสบียงบุญ
นำพาข้าพเจ้า
นำพาข้าพเจ้า
ข้ามพ้นฝั่ง
ข้ามพ้นฝั่ง
สังสารวัฏ
สังสารวัฏ
ณ บัดนี้เถิด
ณ บัดนี้เถิด
อ่ะสาธุมุทนาบุญนะนะทุกคนนะครับ ทุกคนนะไป
สัพเพกาเมจารูเป คิลิเส ภราสเตจันตริเควิมาเน ทิเตละเทจะคาเมตรุวนา คาหะเน เทหะวัทุมหิเขตเต ภุมมาจยันตุเทวา
บูชา
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และขออุทิศให้กับ
และขออุทิศให้กับ
เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง ญาติสนิทมิตรสหาย ที่ล่วงลับไปแล้ว สิ้นกาลนานเทอญ
อายุโกภวะตาปิ โย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมา ภวัตวันตรายโยสุขี เท ขายุโกภวะอภิวาทนาสิเอสนิจังวุ ทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขัง อาลา ยุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเว ราโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายา ยุจวันโนจะโพคังวทิจยสวาจัตวาจาจายุจะเชวเทเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคล ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
ทังธัมมจาลิสุปทะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมัง ปะทากินาปะทากินานิกัตตวานาลคันตาเต
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
กราบ พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
พุทธังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
พุทธังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
ธัมมังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
ธัมมังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
สังฆังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
สังฆังพระพุทธโลกวิทูบังเกิดเปิดโลก
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
เกิดวันที่
เกิดวันที่
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
สักการะบูชา
สักการะบูชา
แด่คุณพระพุทธ
แด่คุณพระพุทธ
โดยมีญาณบารมี
โดยมีญาณบารมี
พระพุทธโลกวิทูเป็นที่ตั้ง
พระพุทธโลกวิทูเป็นที่ตั้ง
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แห่งพระธรรม
แห่งพระธรรม
โดยมีคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง
โดยมีคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แห่งอริยสงฆ์
แห่งอริยสงฆ์
โดยมีญาณบารมีสมเด็จโต
โดยมีญาณบารมีสมเด็จโต
ญาณบารมีปู่เทพโลกอุดร
ญาณบารมีปู่เทพโลกอุดร
ญาณบารมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
ญาณบารมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่บารมีเทพบ้านจิตธรรมดี
แด่บารมีเทพบ้านจิตธรรมดี
บารมีเทพท้าวเวสสุวรรณ
บารมีเทพท้าวเวสสุวรรณ
แห่งวิหารพระโพธิสัตว์จิตธรรมดี
แห่งวิหารพระโพธิสัตว์จิตธรรมดี
บารมีแห่งท่านพญายมราช
บารมีแห่งท่านพระยายมราช
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่อริยบุคคลทั้งหลาย
แด่อริยบุคคลทั้งหลาย
หัวใจแห่งพระโพธิสัตว์
หัวใจแห่งพระโพธิสัตว์
ผู้รู้ภพชาติ
ผู้รู้ภพชาติ
กลับมาเกิด
กลับมาเกิด
เพื่อสร้างบุญบารมีในโลกมนุษย์
เพื่อสร้างบุญบารมีในโลกมนุษย์
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
แด่บิดามารดา
แด่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และแผ่นดินไทย
และแผ่นดินไทย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
วันนี้
วันนี้
มาประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
มาประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
ในการเบิกฤกษ์
ในการเบิกฤกษ์
เปิดทิศทั้งแปดทิศ
เปิดทิศทั้งแปดทิศ
เปิดอำนาจวาสนา
เปิดอำนาจวาสนา
บารมีเทพบารมีธรรม
บารมีเทพบารมีธรรม
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชื่อ
ชื่อ
ในนามกลุ่มจิตธรรมดี
ในนามกลุ่มจิตธรรมดี
บ้านจิตธรรมดี
บ้านจิตธรรมดี
มูลนิธิจิตธรรมดี
มูลนิธิจิตธรรมดี
ที่ได้ร่วมสร้าง
ที่ได้ร่วมสร้าง
ทานภาวนาทานบารมี
ทานบารมี
ศีลบารมี
ศีลบารมี
ภาวนาบารมี
ภาวนาบารมี
บารมีทุกๆภพชาติ
บารมีทุกๆภพชาติ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จึงจะทำพิธี
จึงกระทำพิธี
ขอเลิก
ขอเลิก
เปิดทิศ
เปิดทิศ
เปิดฟ้า
เปิดฟ้า
เปิดวาสนา
เปิดวาสนา
บารมี
บารมี
โดยมีพระพุทธโลกวิทู
โดยมีพระพุทธโลกวิทู
เป็นประธานในพิธี
เป็นประธานในพิธี
เนื่องด้วย
เนื่องด้วย
ในวันที่ สิบหก มกราคม
ในวันที่ สิบหก มกราคม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พวกข้าพเจ้า
พวกข้าพเจ้า
จะกระทำพิธี
จะกระทำพิธี
เททอง
เททอง
หล่อ
หล่อ
พระพุทธโลกวิทูปางเปิดโลก
พระพุทธโลกวิทูปางเปิดโลก
ให้ถือกำเนิด
ให้ถือกำเนิด
ถือจุติ
ถือจุติ
เป็นมิ่งขวัญมงคล
เป็นมิ่งขวัญมงคล
แก่เพื่อนมนุษย์
แก่เพื่อนมนุษย์
ณวิหารพระโพธิสัตว์จิตธรรมดี
ณวิหารพระโพธิสัตว์จิตธรรมดี
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้ว
ที่เหล่าเทพเทวาทุกชั้นฟ้า
ที่เหล่าเทพเทวาทุกชั้นฟ้า
ชั้นพรหม
ชั้นพรหม
ชั้นเทวดา
ชั้นเทวดา
ชั้นกามา
ชั้นกามา
ตลอดจนถึงชั้นบาดาล
ตลอดจนถึงชั้นบาดาล
รุกขเทวาทั้งหลาย
รุกขเทวาทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
พฤกษเทวา
พฤกษเทวา
อากาศเทวา
อากาศเทวา
เมื่อท่าน
เมื่อท่าน
ได้รับคำร้องกล่าวสรรเสริญ
ได้รับคำร้องกล่าวสรรเสริญ
จงเสด็จมา
จงเสด็จมา
อนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาบุญ
เป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
ในการทำพิธีเปิดทิศในครั้งนี้
ในการทำพิธีเปิดทิศในครั้งนี้
ขอให้มีความศักดิ์และสิทธิ์
ขอให้มีความศักดิ์และสิทธิ์
อิทธิฤทธิ์ทางจิต
อิทธิฤทธิ์ทางจิต
ดุจเทวดาเนรมิต
ดุจเทวดาเนรมิต
นับจากนี้เทิน
นับจากนี้เทิน
ขอเชิญคุณสงวนนะครับมาปักนะครับผลไม้ข้าพเจ้าขอเชิญพลังแห่งเมตตาพลังแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดจนพลังแห่งโลกวิทูพลังแห่งญาณบารมีสมเด็จโตพลังมีแห่งพระคาถาชินบัญชรเจ้าข้าพเจ้าขอ ทำน้ำมนต์นี้ให้มันเกิดเป็นอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์เกิดขึ้นในโลกมนุษย์ณบัดนี้พุทธกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพคนังอธิกายเยกายะยายะเทวานังเปตังสุตวาติโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอารังสุขันโตนะโมพุทธายะเวสสปุสสะนะโมพุทธายะเวสสปุสสะนะโมพุทธายะอิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนามิอิมานาพุทธังอิสังฆพุทธปิติอิอิราชาทัตตะรัสสาเถโททินางปีสัมละโลปุสสะภุโสมานัจจวิถาโททัสสัมสัมมิสเทภะคะพุทธันทูธานคะวาโทโลอะมะมะวาอะวิสุมุสามุสติเมตตาคุณังอหังเมตตาเมตตาคุณังอหังเมตตาโอมิมัสมิงทัพโคนทัพพมุนีเทวาตาตุเหปริปุญชันตุโอมิมัสมิงทัพโคนทัพมุนีเทวาตาตุเหปริปุญชันตุ สรัชังสเสนังสะพันธุงนาริทังปริกานุภาโวสัทธาราคตุติปริตวานเมตังสเมตาพาทันตาวิคีตาจิตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจารุเปคิริสิธารตเตจันตาริเกวิมาเน ทีเประเจจะคาเมตรุวันนาคาเนเทหวตุมิเขเตภุมมา จายันตุเทวาชราธราวิสเม ยะคคันธพนาคาติทันตาสติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุทานะสวนการโรอายัมภทันตาทานะสวนการโรอายัมภทันตาทานะสวนการโร อายัมภทันตาทุกคนท่องตามอิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออัญเชิญบารมี
ขออัญเชิญบารมี
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ให้สถิต
ให้สถิต
เหนือเกล้าเหนือผม
เหนือเกล้าเหนือผม
ขออัญเชิญพระพรหม
ขออัญเชิญพระพรหม
สถิตอยู่บ่าซ้าย
สถิตอยู่บ่าซ้าย
ขออัญเชิญพระนารายณ์
ขออัญเชิญพระนารายณ์
สถิตอยู่บ่าขวา
สถิตอยู่บ่าขวา
ขออัญเชิญพระแม่คงคา
ขออัญเชิญพระแม่คงคา
มาเป็นน้ำลาย
มาเป็นน้ำลาย
ขออัญเชิญพระพราย
ขออัญเชิญพระพราย
มาเป็นลมปาก
มาเป็นลมปาก
ขอเชิญพญานาค
ขออัญเชิญพญานาค
มาเป็นแก้วสังวาล
มาเป็นแก้วสังวาล
ขออัญเชิญบรมครู
ขออัญเชิญบรมครู
พ่อแก่ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์
พ่อแก่ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์
บารมีเทพ
บารมีเทพ
บารมีธรรม
บารมีธรรม
เทพเทวารักษ์ทั้งหลาย
เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย
ตั้งแต่สูงสุด
ตั้งแต่สูงสุด
ยังขอบเขตพระนิพพาน
ยังขอบเขตพระนิพพาน
ที่อาศัยอยู่ณโลกมนุษย์
ที่อาศัยอยู่ณโลกมนุษย์
และอาศัยอยู่เบื้องล่างบาดาล
และอาศัยอยู่เบื้องล่างบาดาล
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงเสด็จลงมา
จงเสด็จลงมา
รับเครื่องสักการะบูชา
รับเครื่องสักการะบูชา
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้น้อมนำมาถวาย
ได้น้อมนำมาถวาย
ขอความเป็นมงคลสูงสุด
ขอความเป็นมงคลสูงสุด
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
ขอให้นับจากนี้
ขอให้นับจากนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คิดพูดทำสิ่งใดก็ตาม
คิดพูดทำสิ่งใดก็ตาม
จงมีความสำเร็จ
จงมีความสำเร็จ
ดุจเทวดาเนรมิต
ดุจเทวดาเนรมิต
ขอให้นับจากนี้
ขอให้นับจากนี้
แสงสว่างแห่งปัญญา
แสงสว่างแห่งปัญญา
จงเกิดขึ้น
จงเกิดขึ้น
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
สามารถน้อมนำ
สามารถน้อมนำ
เอาธรรมะ
เอาธรรมะ
เอาหลักปรัชญาชีวิต
เอาหลักปรัชญาชีวิต
นำมาประยุกต์ใช้
นำมาประยุกต์ใช้
ในชีวิตจริง
ในชีวิตจริง
เพื่อตัวข้าพเจ้า
เพื่อตัวข้าพเจ้า
จะเป็นผู้เจริญ
จะเป็นผู้เจริญ
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ณบัดนี้
ณ บัดน
ถึงี้เวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้ว
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
จะประกอบพิธี
จะประกอบพิธี
โดยมีเจ้าภาพ
โดยมีเจ้าภาพ
แปดคนแปดคณะ
แปดคนแปดคณะ
ในการจุดธูป
ในการจุดธูป
ถวายบายสี
ถวายบายสี
เปิดทิศทั้งแปดทิศ
เปิดทิศทั้งแปดทิศ
อ่ะเคาะของเก้าครั้งกันเคาะดังๆ ขอเรียนเชิญเจ้าภาพท่านที่หนึ่งและท่านที่สอง
กราบเรียนเชิญเจ้าภาพลำ
การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ จะร้ายจะดี ทุกคนล้วนมีความหวัง ต้อง อยู่รอดได้ด้วยตน รวยหรือจนไม่พ้นเวรกรรม เรียนรู้เส้นธรรม ชื่นช่ำดังบัวเบ่งใบ บ้านจิตทำดีคือที่พำนัก ดังสายน้ำหลากหลังรวมเทพนาคาใส เป็นแหล่งพูดคิดทำดี บารมีเสริมสร้างด้วยใจ ถวายพรให้ พระพุทธจารย์ของเรา ทำให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ ทำให้ดีนะ บ้านจิตทำดีคือที่พำนัก ดังสายน้ำหลากหลังรวมเทพนาคาใส เป็นแหล่งพูดคิดทำดี บารมีเสริมสร้างด้วยใจ ถวายพรให้ พระพุทธจารย์ของเรา ทำให้ดีนะ